ไปเลย ออกเอ้ย
บางชันได้แต้ม เราสามวาส่งลูกที่สองลูกที่สามครับ
เซตนี้รอบชิงครับ ผ่านรอบนี้ก็ไปชิงที่หนึ่ง ตอนนี้บางชันนำอยู่ครับ
3-11
อีก4 ลูกเท่านั้น โอ้ย โอ้ย เอ้ย
บางชันได้แต้มเปลี่ยนส่ง บางชันส่งลูกที่หนึ่งครับ เราพร้อม 12-3
โอ้ย
บางชันได้แต้ม
โอ้เสิร์ฟเช็ดหน้าเน็ตเลยครับลูกนี้ น้องนายเสิร์ฟเช็ดหน้าเน็ตเลย
13-3ลูกออกครับ บางชันได้แต้ม
ดีมากไหวพริบดีมากน้องนาย ลูกเดียวลูกเดียว
เราสามวาแต้มเดียวเกม14
ลูกนี้ชนะเลยเข้ารอบ
เสียครับเราสามวาได้แต้มเปลี่ยนทรงครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลูกเดียวลูกเดียว
4-13 14ลูกออกครับตัวเราสามวาได้แต้ม
ลูกเดียวเหนียวจังเลยลูกนี้ ลูกเดียวเหนียวจัง
5-14
เมื่อกี้เสมอกันไป 1-1 ครับ
ลูกดีครับตัวสามวาได้แต้ม โรงเรียนบางชันขอเวลานอกครับ
ลูกเดียวชนะแล้วลูกเดียว เซตที่3ครับเซตแรกเสมอเป็น 1-1 เซตแรก สามวาชนะ 1-0 แล้วก็ บางชันมาตีเสมอ 1-1 อันนี้เซตตัดสินนะครับ
นักกีฬา
15 ลูก
หมดเวลานอกครับที่ลงสนาม
บางชันนำอยู่ 14 อีกลูกเดียวครับถ้าบางชันได้ก็จะชนะ
6
ได้เข้าไปชิงที่1
14 ลูกออกครับเราสามารถได้แต้มเปลี่ยนส่ง เปลี่ยนส่งครับอาจารย์ส่ง
จบเกมไปเลยปิดเกมไปเลยน้องนายใจเย็น เอ้ย บางชันชนะนะครับเสิร์ฟปิดเกมไปแล้ว บางชันได้เข้าไปชิงที่1นะครับวันนี้
ผลการแข่งขันในเซตที่3นะครับโรงเรียนบางชันชนะโรงเรียนสุเหร่าสามวาด้วยคะแนน15-7สรุปผลการแข่งขันโรงเรียน บางชันชนะโรงเรียนสุเหร่าสามวา2-1เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ
เก่งเก่งครับเก่งครับบางชัน